Nammon จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ หืม Nammon จะกลับบ้านแล้วนะคะ Nammon สวัสดีค่ะ Nammon จะกลับบ้านแล้วนะคะ bye bye นายเฮาก่อนลูกต้อง bye bye นายเฮาก่อนดิ bye bye ยังไง bye bye นายเฮาเร็วๆ bye bye นายเฮาไว้ bye bye นายเฮาก่อนเร็ว bye bye นายเฮา bye bye นายเฮา bye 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 เอ้ยน่ะจักมันยิ้มให้ไผ จักมันยิ้มให้ไผ bye bye บ้านพระครูหลังนี้ก่อน bye bye บ้านพระครูพระครูหลังนี้ก่อนโล <laughs> บ้านพระครูนี่ห่างๆนี่ เอ้ย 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 นี่มองกล้องกับพ่อนี่ อ่าอ่ามองกล้องกับพ่อ โอ้ น้ำลายไหม สวัสดีค่ะอาแอน สวัสดีค่ะอาแอน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอาแอน ไหนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอาแอนก่อนเร็ว สวัสดีค่ะ อะไรพูดอะไร สองเดือนเองจะพูดอะไรเป็นฮะสองเดือนจะพูดอะไรเป็น ฮะ สองเดือนเอง อืม เดี๋ยวพ่อจะพาไปลดน้ำหนัก ไปลดน้ำหนักเลย หืมไปลดน้ำหนักเลย โอ้โอ้ ตันเลยตันเลยตันเลย อะตันเลย หืม ตันเลย